ก็คงถึงเวลาของเขาแล้วค่ะยินดีกับเขาด้วยดีใจมากๆเลย
คุณแม่เห็นความตั้งใจของเขาขนาดไหน
ต้องขอบคุณทุกๆคน ตั้งแต่เล็กๆนะคะเขาชอบมากเขาไปดูอะไรไปงานลอยกระทงเนาะ ก็เลยว่าจับลองขึ้นดูไหมอ่ะลองขึ้นดูไหมตั้งแต่นั้นมาพอเขาชนะก็ชอบมากเลย ตั้งแต่เล็กๆได้สิบขวบแล้วตั้งแต่สิบขวบ
คุณแม่ภูมิใจขนาดไหน
ก็ภูมิใจค่ะภูมิใจมากวันนี้ให้เขาสำเร็จสักที
ในการประกวดนางงามอะค่ะทารีน่าแบบว่ามันก็แบบ เสียใจหลายครั้งคุณแม่ให้กำลังใจทารีน่ายังไงบ้าง
ก็บอกลูกถึงว่าไม่เป็นไรค่ะเรายังมีโอกาสหน้าเราทำใหม่ล้มแล้วลุกใหม่ไม่เป็นไรทำไปเรื่อยๆสักวันต้องเป็นวันของเรา
แล้วทารีน่าขอกำลังใจจากคุณแม่ยังไงบ้าง
ก็ให้เป็นกำลังใจตลอดเลยค่ะทำยังไงดีอันนี้จะทำยังไงดี ก็บอกเขาต้องสู้ลูกไม่เป็นไรถ้าเธอรักถ้าเธอมีใจรักแล้วก็ต้องรู้อย่างหนึ่งว่าถ้าเธอชนะขึ้นมาเธอพร้อมไหมลูกพร้อมหรือยังเธออยากต้องการอะไร ต้องการมงกุฎต้องการชื่อเสียงเงินทองหรืออะไรพร้อมที่จะทำงานให้วงการไหมถามเขาตลอด
แล้วคุณพ่อ
ถ้าไม่พร้อมอย่าทำบอกเขา
Daddy, would you like to say to Karina?
What would I like to say to Karina?
Would you like to say?
I would like to say thank you for having a daughter like this, who can listen to good advice. That I told her, it's what you put in is what you get out. And to love people with your whole heart, and they love you back. And she took that advice from me. And I'm so proud of her that she took that advice. That she doesn't want to be the most beautiful only woman in the world, that she wants to be the kindest and the most caring and giving person. Because if you can use, I told her, if you can use your beauty, which she's doing, to do good to mankind, and not for your own honor, then you will be truly blessed. And she took that advice, and it pays off at God's time.
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอเค thank you
Thank you.
Thank you.
Thank you.
ครับ ถ่ายรูปหน่อย